วันนี้ครับกลไกการตลาดแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาบริสร้างแล้วให้พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของ นะครับด้วยเงินเพียงแค่หลักพันสูงสุดก็คือเท่าไหร่ครับไซส์ เอ็กซ์ แอล หมื่นหกพัน แค่นี้แหละครับคุณก็กลายเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเอาทรัพยากรมนุษย์ที่คุณมีอยู่ใส่เข้าไป ไซส์ เอ็กซ์ แอล สิบห้าพอร์ตเดี๋ยวคุณจะได้ฟังเหมือนคุณซื้อที่ดินสิบห้าแปลง ที่ดินสิบห้าแปลงแปลงละพันหนึ่งร้อยบาทสิบห้าแปลงหมื่นหก มันจะเป็นที่ดินเปล่า แต่ทันทีที่คุณเอาทรัพยากรมนุษย์ใส่เข้าไป ก็เหมือนคุณซื้อที่ดินแล้วคุณเริ่มพรวนดินแล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไปปลูกยางปลูกทุเรียนปลูกปาล์ม กี่ปีได้กินครับ กี่ปีได้กรีดครับ แล้วระหว่างปลูกไปนะต้องใช้เงินไหม ใช้ปุ๋ยไหมใช้เราลงทุนกับการทำเกษตรลงทุนกับการทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยหมดเงินกันไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว สุดท้ายแล้ววันนี้เรารวยหรือยัง ยัง บางคนไม่รวยยังไม่พอดันเป็นหนี้เป็นสินอีก จริงไหมครับเราก็ทำกันมาแล้วแต่ใน Top Up ง่ายกว่านั้นเยอะแล้วก็ไม่มีความเสี่ยง เพราะธุรกิจนี้คุณไม่ต้องเอาปุ๋ยคุณไม่ต้องไปลงทุนอะไรอีกแล้วคุณซื้อแค่ลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นครับทรัพยากรมนุษย์คุณมีอยู่แล้ว นะครับที่ดินสิบห้าแปลงหรือ เอ็กซ์ แอล เนี่ยครับเริ่มเอาคนใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเริ่มขยายเติบโตเติบโตเรื่อยๆจนทำให้พอร์ตแต่ละพอร์ตมีรายได้ ห้าพัน บาท ทุกวัน เพราะถ้าคุณมีสิบห้าพอร์ตวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เดือนละสองล้านสองแสนห้า นี่คือสิ่งที่สมาชิก Top Up ธุรกิจทุกคน เข้ามาเขาได้กันเรียบร้อยแล้วครับ นะครับแล้วก็มีแม้แต่ท่านด็อกเตอร์เองวันนี้มีรายได้ไปครับเกินแสนทุกเดือนจนวันนี้เป็น Emerald ไปเรียบร้อยแล้วครับตำแหน่ง Emerald ก็คือคนที่มีรายได้เกินแสนบาทต่อเดือนส่วนเกินแสนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับนึกไหมครับอาจจะสามแสนอาจจะห้าแสนหรืออาจจะล้านก็ได้ขึ้นอยู่ว่ามีกี่พอร์ต แต่สิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นตรงที่ว่าไอ้ที่ดินสิบห้าแปลงเนี่ยที่คุณ สร้างมันจนเติบโตจนมีรายได้วันละ ห้าพัน ต่อพอร์ตคุณรู้ไหมครับว่าวันละ ห้าพัน ต่อพอร์ตเนี่ยถ้าคุณจะเอาเงินไปฝากธนาคารคุณต้องมีเงินสามร้อยหกสิบล้านบาทถึงจะได้ดอกเบี้ยวันละ ห้าพัน แบงค์ให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คุณต้องมีสามร้อยหกสิบล้านคุณถึงจะได้ดอกเบี้ยวันละ ห้าพัน เพราะนะครับด้วย แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ด้วยกลไกของธุรกิจของเราครับหนึ่งพอร์ตของคุณรายได้วันละ ห้าพัน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพอร์ตพอร์ตนั้นมีมูลค่าเท่ากับเงินฝากธนาคารสามร้อยหกสิบล้าน แล้วถ้าคุณสร้างอย่างนี้สิบห้าพอร์ตวันหนึ่งข้างหน้า คุณอยากจะขายล่ะเหมือนขายที่ดินน่ะ คุณสามารถตัดขายได้ด้วย คุณจะขายเท่าไหร่ครับไอ้สามร้อยหกสิบล้านเนี่ยที่มันมีรายได้วันละห้าพันเนี่ย คุณจะขายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่คุณตกลงกับคนที่เขาจะซื้อ นั่นก็เหมือนกับคุณซื้อขายที่ดินจริงไหมครับที่กรมที่ดินเขาพิประเมินราคากรมที่ดินเท่าไหร่แต่เวลาซื้อขายจริงก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับศักยภาพของที่ดินผืนนั้นๆตรงนี้แหละครับเราเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอล เพราะนะครับในอนาคตอีกสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้า ทุกคนในโลกนี้จะรู้จักสินทรัพย์ดิจิตอลที่สร้างด้วย ไอ ที เอส นี่คือสินทรัพย์ดิจิตอลรูปแบบใหม่ที่ท็อปอัพเป็นผู้คิดค้นขึ้นคนแรกในโลกนี้ครับ แล้ววันนี้ครับผมไปเรียนต่อปริญญาเอก สาขาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตที่เรียกว่า ดี บี เอ ครับ นะครับเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อที่จะไปทำงานวิจัยระดับปริญญาเอกที่เรียกว่าดุษฎีนิพนธ์ หัวข้อที่ผมทำงานวิจัยดุษฎีนิพนธ์ชื่อว่าแนวทางนะครับการเขาเรียกว่าแนวทางการพัฒนาทุนมนุษย์แบบบูรณาการด้วยเทคโนโลยี ไอ ที เอส นี่คือหัวข้อเลยครับ เพราะฉะนั้นครับหัวข้อเรื่อง ไอ ที เอส งานวิจัยระดับปริญญาเอกที่ผมทำในระดับปริญญาเอกที่กำลังทำตอนนี้นะครับมันจะกลายเป็นอะไรครับเป็นบทความทางวิชาการ ที่ไปฮะที่คนทั้งโลกสามารถจะสืบค้นได้